สวัสดีครับ ปัจจุบันผมก็กลับประเทศอเมริกามาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ 2 อาทิตย์กว่าๆแล้วนะฮะ คือก็มีหลากหลายอย่างที่ อยากจะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังนะครับ ในช่วงที่ผมกลับมาใหม่ๆว่าผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเห็นว่าผมยังตอบ YouTube อยู่นะครับ แต่จริงๆค่อนข้างที่จะยุ่งเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่กลับมาอเมริกานะฮะ ก็กลับมาปุ๊บเนี่ย ผมทำงานวันรุ่งขึ้นเลยนะครับ ยังไม่ทันได้พักเลยนะ ก็ทำงานรุ่งขึ้นนะ แล้วก็ช่วง ถัดมาก็อยู่เวรทันทีเลย อยู่ยาวเลยนะครับ เดือนมีนาคมนี่มีเวรทั้งหมด3อาทิตย์นะครับ ก็คือ ยาวเลยนะฮะ ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยผมก็ต้องพยายามคิดเรื่องที่จะพูดใน YouTube พยายามอัด นะครับ อัดวิดีโออะไรพวกนี้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ มันก็เริ่มจากเอ๊ะไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร แล้วบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่เชี่ยวชาญ บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าตัวเอง รู้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้องจำเป็นจะต้อง พักไว้ก่อน เพราะว่าของพวกนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องไปหาข้อมูลมาเสริมเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าถ้าให้ผมพูดมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมพูดได้ครบทุกแง่ทุกมุมนะครับ มันก็เลยเห็นบางคนก็เลยเห็นบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะให้ผมพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมเขาส่งมาแล้วผมไม่พูดนะครับ มันก็เป็นเพราะว่า ผมอาจจะรู้สึกว่าตัวเองรู้ไม่ครบทุกแง่ทุกมุม ผมก็เลยไม่อยากจะเอามา เพราะว่าผมต้องการรักษามาตรฐานตัวเองในแง่ที่เขาบอกว่าถ้าเราเอาอะไรมาพูดเนี่ยเราก็ควรจะต้องเข้าใจทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ผมจะเข้าใจสัก 80% ผมจะรู้สึกว่าไม่พอใจต้องหาให้มันครบนะครับ ดังนั้นผมก็เลยยังไม่ได้พูดอะไรที่หลายๆคน ขอเข้ามานะครับ นั้น ตอนนั้นผมก็โอ้โหยุ่งวุ่นวายเหมือนกันในการที่จะหาว่าเราจะพูดอะไร แล้วก็ขอไอเดียจากหลายๆคน ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรมาก็ส่งมาได้นะครับ ผมจะลองพิจารณาดูว่าผมพอจะพูดได้เลยหรือเปล่า หรือว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องไปเตรียมตัวไปดูข้อมูลมาเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกวิดีโอที่มันเสียเวลาทำเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่ผมต้องอธิบายแล้วต้องเขียนอะไรพวกนี้นะครับ มันจะยากหน่อยนะฮะ หรือว่าวิดีโอที่ต้องอธิบายพวกงานวิจัย เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยผมจะต้องเอางานวิจัยมากางให้ทุกท่านอ่านนะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้ขอบ่นหน่อย เพราะว่า เวลาที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตเรื่อยๆนี่นะครับ เราก็จะเจอข้อมูลที่มันไม่ค่อยถูกต้องมาเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วข้อมูลพวกนี้เนี่ยเวลาเราอ่านแล้วเราจะรู้สึกว่ามันตื่นตกใจนะครับ มันน่ากลัวนะครับ แล้วเราก็จะเชื่อไปแบบนั้น การที่จะทำให้คนเหล่านี้หันมามองข้อมูลจริงๆ แล้วก็เปลี่ยนความเชื่อมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับ เหมือนกับคนคนหนึ่งในอินเทอร์เน็ตหรือหลายคนก็ได้นะครับ พยายามส่งข้อมูลที่มันผิดออกมาด้วยการที่พยายามพูดให้คนอื่นกลัวนะครับ ส่งมาอันนึงแล้วเนี่ย การที่ผมจะต้องไปแก้เนี่ย ผมจะต้องโอ้โหหางานวิจัยหาอะไรมาเพื่อยันอย่างเงี้ย กว่าจะแก้ได้มันยากมากเลยนะครับ และนี่ผมก็คิดว่ามันเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่ง ทำไมถึงไม่ค่อยมีคนเอาเรื่องพวกนี้ออกมาพูดออกมาแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับไม่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้แก้ยากเนาะมันจะต้องเอาความรู้มาเยอะแยะเพื่อแก้บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยก็กลัวไม่อยากจะมีปากมีเสียงเดี๋ยวจะไปโดนเขาว่าอีกอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า โดนอาจจะโดนไอ้คนที่เขาเชื่อแบบนั้นมาถล่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่า แต่สิ่งนี้ผมไม่สนใจนะครับผมรู้สึกว่าคนเราควรจะต้องได้ข้อมูลที่มันถูกต้องนะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เหนื่อยเหมือนกันที่จะต้องพยายามหาข้อมูลเหล่านี้มาเพื่อยันกับ ข้อมูลผิดๆบนอินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นผมก็อยากจะฝากไว้ถึงทุกคนเหมือนกันว่า ถ้าเราได้ยินอะไรมานะครับ ฉุกคิดสักนิดนึงถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านรู้สึกว่าตกใจไปกับสิ่งที่ท่านอ่านดูแล้วมันไม่ค่อยจริงอ่ะเช่นแบบขึ้นพาดหัวว่าช็อกแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจหลายๆอัน หรือว่าตะลึงมีเครื่องหมายตกใจหลายๆอันนะครับเป็นการค้นพบใหม่อะไรไอ้พวกอย่างเงี้ยนะครับพยายาม ชั่งใจนิดหนึ่งว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่ละเราควรจะต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มหน่อยอย่าเพิ่งไปเชื่อมันซะทีเดียวนะครับ พวกเนี้ยที่สำคัญ แล้วก็ เรื่องของอาหารเสริมก็เหมือนกันคือส่วนตัวผมไม่ได้ต่อต้านเรื่องอาหารเสริมนะครับตัวผมก็ใช้เหมือนกันนะใช้อยู่เรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ไม่มีตัวไหนตัวหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำนะฮะปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ หลายเจ้าที่ขายอาหารเสริมหรือว่าโฆษณาอาหารเสริมเนี่ยเขาก็จะบอกว่า อะไรครับ ต้องมีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือถูกไหมครับแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือต้องมีอย.ต้องมีการรับรองต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นอันโน้นอันนี้รับรองอะไรมาตรฐาน GMP อะไรก็แล้วแต่นะครับมีการรับรองแต่พอพูดไปพูดมาแล้วมาขายอาหารเสริมที่ตัวเองทำเนี่ย มันไม่มีที่มา มันไม่มีอย.รับรอง มันไม่มีการตรวจสอบ เอ๊ะมันรู้สึกเหมือนกับมันค้านกับที่ตัวท่านเองบอกตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่าครับนะฮะ ผมก็เลยเจอแบบนี้บ่อยๆนะฮะแล้วพอกลับมาอเมริกาเนี่ยก็คือ ไอ้เรื่องพวกนี้ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆทำให้ผมจะต้องพยายามคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงในการแก้ไขเรื่องพวกนี้เพราะว่าเวลาที่เขาโฆษณามาทีนึงคนเชื่อนี่เชื่อง่ายมากเลยนะครับพูดฟังปุ๊บอ่ะเชื่อเลยซื้อเลยนะครับ ก็แย่ไปเลยสิครับถูกไหมฮะโดน อาจจะกินเข้าไปแล้วไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ประโยชน์มันก็ไม่ได้มีแบบที่เขาโฆษณาแล้วที่สำคัญคือในเมื่อมันไม่มีการตรวจสอบก็บอกอะไรไม่ได้จริงไหมครับนั่นก็คือปัญหานะฮะ นั่นก็คือเป็นเรื่องบ่นที่ผมมีนะครับส่วนเรื่องงานที่ผมเยอะแยะไปหมดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเวลาผมอยู่เวรเนี่ย หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับผมตื่นประมาณสักตีสี่กว่าตีห้านิดๆผมไปถึงโรงพยาบาลเพื่อที่จะอ่านประวัติคนไข้ทุกคน แล้วก็เข้าใจว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคนคนนี้แล้วผมก็ทำโน้ตเตรียมไว้นะครับเตรียมวางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยเลยนะครับพอวางแผนเสร็จปุ๊บตอน 7 โมงเช้า fellow ของผมหรือว่านักศึกษาปริญญาเอกของผมเนี่ยก็จะ มาคุยกับผมว่าเขารายงานเคสว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมมีแผนอยู่ในหัวว่าจะทำอะไรกับคนไข้นะครับเขาก็จะมารายงานผมซ้ำผมก็จะเช็คอีกทีว่าความคิดเขาถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นพอเขารายงานเสร็จปุ๊บเราก็จะไปดูเคสด้วยกันแล้วก็วางแผนการรักษาคุยกับหมอนะครับ เสร็จปุ๊บก็เนี่ยกลับมานั่งเขียนโน้ตพวกนี้ให้เสร็จก่อนซึ่งผมจะทำงานเสร็จสักประมาณ 11 โมงนะฮะ11 โมงแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีการทำหัตถการส่องกล้องหลอดลมตัดชิ้นเนื้ออะไรก็แล้วแต่ว่าไปนะฮะแล้วก็มีการสอน fellow พวกนี้สอนให้ผมสอนทุกวันนะครับคนอื่นไม่สอนแต่ผมสอนทุกวันเพราะว่าผมต้องการให้อย่างน้อยๆเขาต้องได้อะไรจากการที่อยู่กับผมไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับบางคนเก่งมากก็เอารู้ไปเยอะๆแล้วเราก็สอนเยอะหน่อยคนไหนที่มันไม่ค่อยเก่งเราก็สอนมันน้อยหน่อยนะครับแล้วแต่ว่าสมองเขารับได้แค่ไหนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะยัดข้อมูลอย่างเดียวกันให้ทุกคนรู้เหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเยอะเกินนะครับ หลังจากนั้นผมก็มีคติที่ว่า ตัวผมเนี่ยจะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุดทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดแล้วก็กลับบ้านซะการอยู่โรงพยาบาลนานๆไม่ได้ช่วยทำให้คนไข้ดีขึ้นนะครับแล้วมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นโดยมีปัญหาโดยปริยายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลิกงานส่วนใหญ่ประมาณ 4-5 โมงเนี่ยรีบกลับบ้านไปออกกำลังกายกินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะแล้วก็ตอนช่วงพักผ่อนก็ต้องรีบนอนเร็วๆเพราะว่าบางทีอาจจะโดนตามกลางคืนก็ได้มีคนโทรมาตามกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องรับโทรศัพท์ตอนเช้าก็มาทำงานใหม่นะครับอาทิตย์แรกของผมเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับอยู่เวรเต็มไปหมดนะฮะ สิ่งหนึ่งซึ่งผมมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดถึงที่อเมริกาคือน้ำเย็นนะครับถามว่าผมทำอะไรนะผมชอบอาบน้ำเย็นครับคือตอนแรกเข้าไปก็อาบน้ำร้อนก่อนนะครับอาบน้ำร้อนก็ทำปกติแต่พอผมอาบเสร็จเลยเนี่ยผมจะเปิดน้ำเย็นซึ่งน้ำเย็นที่อเมริกาเนี่ยตอนกลับมาใหม่ๆก็ อุณหภูมิมันติดลบนะครับน้ำตอนที่ผมเปิดเย็นจัดมันก็เย็นติดลบเลยนะครับมันไม่ติดลบเพราะติดลบก็เป็นน้ำแข็งแล้วสิไหมครับก็เย็นเย็นพอสมควรแล้วผมก็จะไปแช่อยู่นั้นสักพักหนึ่งนะครับมันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า มันร่างกายมันกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะครับความคิดความอ่านมันโอ้โหไวมากขึ้นนะฮะ ตอนแรกที่ใครไม่เคยทำผมอยากจะให้ไปลองเล่นดูนะครับมันจะยากมากตอนที่ก้าวเข้าไปในน้ำเย็นครั้งแรกนะครับผมก็ตอนเริ่มใหม่ๆเนี่ยเอาขาเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็พอเอาขาเข้าไปมันจะเย็นมากก็เอามือถูๆขาถูไปถูมาแล้วโอเคมันจะชินแล้วเอาตัวเข้าไป แต่ถ้าเอาตัวเข้าไปครั้งแรกเลยสุดเนี่ย คนทุกคนนะมันจะเหมือนแบบ จะหายใจเร็วขึ้นอ่ะ มันจะหายใจเร็วขึ้นแล้วต้องบังคับตัวเองให้หายใจช้าลงครับ หายใจช้าลงแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในน้ำเย็นๆได้ดีขึ้นนะฮะไม่ว่าจะท่านจะใช้วิธีไหนเนี่ยวิธีนี้สำหรับผมนะ ได้ผลมากสุดคือการบังคับลมหายใจตัวเอง รู้ไหมว่าผมบังคับยังไงอันนี้เป็นวิธีของผมโดยเฉพาะนะครับผมไม่รู้คนอื่นเขาทำกันยังไงแต่ว่าวิธีนี้มันทำให้ผมสงบจิตสงบใจแล้วก็อยู่ในน้ำเย็นๆจัดแบบนั้นได้โดยที่ ไม่ได้หนีออกมาจากน้ำเย็นก่อนนะครับผมทำแบบนี้ครับ หายใจเข้าเร็วและแรงเต็มที่ทางจมูก แล้วปล่อยออกมาทางปากเหมือนกับปล่อยลมปราณเหมือนในหนังจีนผมทำแบบนี้ลองดูเอาเป็นท่านไปลองทำเล่นๆดูเองก็ได้ตอนอยู่ในน้ำเย็นเข้าไปใหม่ๆแล้วมันหายใจเร็วมันจะอยากจะออกมาจากน้ำเย็นลองทำแบบนี้นะครับ หายใจทางจมูก แล้วเอาใหม่ ทำอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเอง ท่านจะสามารถทนอยู่กับน้ำเย็นได้นะครับ อันนี้สำหรับผมผมทำได้ แต่ว่าของคนอื่นไม่รู้ว่าทำแล้วมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกว่าพอทำได้แล้วเนี่ยมันอยู่ในน้ำเย็นแล้วออกมาเนี่ยโอ้โหมันสดชื่นมากเลย สมองก็แจ่มใสนะครับ อีกอย่างที่มีก็คือไปก็โรซี่กลับมาอยู่นะครับ โรซี่ก็ โดนตัดขนนะครับ ตัดขนจนตัวสั้นเลยมันก็ เหมือนมันจะตัวเล็กนะครับ คือตอนผมอยู่ที่ไทยเนี่ยหมาที่ผมเลี้ยงที่ไทยเนี่ยมันจะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ มีโกลเด้นตัวเริ่มเทิม2ตัว แล้วก็มีซามอยอีกตัวหนึ่งซึ่ง3ตัวนั้นก็ตัวใหญ่ เป็นหมาพันธุ์ตัวใหญ่ กลับมาเจอโรซี่ซึ่งเป็นหมาพันธุ์ตัวเล็ก มันก็เท่านี้เองเหมือนอย่างกับหมอนข้างอันเล็กๆอย่างเงี้ยก็ดูตลกดีเหมือนกันนะครับ มันก็ คือกลับมาครั้งแรกที่มันเจอผมเนี่ยมันก็ ไม่ได้เหมือนหมาพันธุ์อื่นที่เวลาไม่เจอเจ้าของนานๆมันจะรีบวิ่งเข้ามาละลิกละลีมาดมมาเห่ามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยโรซี่ไม่มันจะมาจ้องจ้องด้อมด้อมมองๆแล้วมาดมๆแต่ว่ามันก็จะมาเล่นด้วยนะครับ แต่มันไม่ได้แบบ กระโดดอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะซึ่งก็ดีนะผมว่านะมัน ก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับหมาตัวเล็กนะครับ แล้วโรซี่นี่เขาจะชอบปล่อยพลังเวลาที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยบางทีเขา ไม่ได้อยากจะออกไปขนาดนั้นหรอกแต่เขาอยากจะออกไปวิ่งเล่นหน้าห้องอะนะครับวิ่งเล่นหน้าห้องให้ได้ปล่อยพลังแล้วก็เดี๋ยวพอเขาวิ่งสัก 3-4 รอบหน้าห้องแล้วเขาก็จะกลับมาในห้องแล้วเราก็เอาขนมให้เขาแล้วก็เราก็ออกไปจากบ้านได้นะแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นบางทีเขาโกรธเขาก็จะกัดของที่อยู่ในบ้านเหมือนกัน นะนั่นก็เป็นโรซี่นะที่เจอ อัน นี่ก็คือชีวิตในอาทิตย์แรกที่ผมกลับมากับอาทิตย์2อาทิตย์แรกที่กลับมานะครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะที่เหลือก็ ทุกวันก็ต้องคอยตอบปัญหา YouTube เหมือนเดิมนะครับผมก็ตอบทุกวันนะมีช่วงเหมือนกันที่คิดว่าคิดไม่ออกไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับก็ตันๆไปเหมือนกันแต่ก็นั่นนะฮะค่อยๆคิด แล้วก็ อย่างที่ผมเคยเล่าผมปกติจะชอบใช้เงินมากๆเนี่ย ปีละครั้งนะครับซึ่งผมกลับเมืองไทยผมก็ไม่ได้ใช้อะไรยกเว้นค่าตั๋วเครื่องบินอันนั้นแพงจริงนะครับก็กลับเมืองไทยเที่ยวนี้โอ้โหแพงกว่าปีก่อนโควิดประมาณ2เท่าอ่ะนะฮะคือแพงเยอะมากเลยนะแต่นั่นก็ไม่ใช่เงินส่วนที่ผมกันเอาไว้ใช้ส่วนตัวใช้เที่ยวเล่นนะครับซึ่งเงินที่ใช้เที่ยวเล่นเนี่ยผมยังกันไว้อีกเยอะนะครับแล้วก็กลับมาอเมริกาเที่ยวนี้มีโอกาสได้ใช้นะตอนแรกผมก็ว่าจะเอาไปใช้ซื้อพวกเสื้อผ้าซื้ออะไรพวกนี้แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณ member ช่องมากๆนะครับที่ว่าให้เสื้อผ้าผมมาเต็มที่เลยนะครับเสื้อผ้าเต็มตู้ไปหมดตอนนี้ผมไม่ต้องซื้อแล้วผมต้องเอาไปบริจาคเขาแล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องซื้อเสื้อผ้า ก็เลยเอาเงินไปลงกับเทคโนโลยีนะครับผมก็ซื้อ แล็ปท็อปอันใหม่นะครับเพราะว่าแล็ปท็อปของผมที่ MacBook Pro เนี่ย มันก็ 10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปีแล้วมันเริ่มช้าแล้วครับ คือแรมมันก็เริ่มเต่าเราทำอะไรมันก็เริ่มช้าผมก็เลยโอเคมันคงได้เวลาซื้อใหม่ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่า เราก็ทำงานแล้วเราก็มีเงินเก็บพอสมควรแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าถ้าเราลงทุนให้มันดีที่สุดไปเลยเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปนานอันนี้ผมกะว่าเครื่องนี้ของผมเนี่ยอยู่กับผมได้เกิน10 ปีแน่ๆถ้าไม่ได้ตกแตกหรือว่าโดนจิกอะไรไปก่อนนะครับ เรื่องเครื่องนี้ผมก็เพิ่งได้มาฮะเป็นMacBook Pro อันใหม่สุดนะครับ14 นิ้วนี่ผมเอามาด้วย ตัวนี้เลย14 นิ้วนะครับซึ่งเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็สเปคสูงที่สุดที่มันมีบวกเข้าไปทุกอย่างเต็มที่นะครับ แรม96 กิกะไบต์ นะหน้าแรม96 กิกะไบต์นะครับ แรมเครื่องก่อนผม8 กิกะไบต์แรมเครื่องนี้ผมบวกไปเต็มที่เลย96เต็มที่เลย แล้วก็ความจุ8 เทราไบต์นะครับเครื่องเก่าผม250 กิกะไบต์แต่เครื่องนี้8 เทราไบต์เลยคือทุกอย่าง อัดเต็ม max หมดเลยไม่มีตัวไหนที่ผมเอากลางๆแล้วผมไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะใช้ไม่ใช้นะครับผมต้องเอา ความคิดของผมสำหรับของเทคโนโลยีนะครับผมซื้อสิ่งที่ดีที่สุดไปเลยผมไม่สนใจว่ามันจะถูกจะอะไรแค่ไหนเราจะคุ้มหรือเปล่าผมซื้อที่ดีที่สุดเพราะว่า มันอยู่กับผมไปนานมากๆนะครับนานจนกระทั่ง ไม่ถ่านเจ๊งมันก็เครื่องเจ๊งหรือว่าไม่ก็ตกรุ่นอะไรไปนะครับนั้นนี่เป็นวิธีในการที่ผมซื้อของที่เป็นเทคโนโลยีผมจะไม่ซื้ออะไรกลางๆเด็ดขาดนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมจะพยายามซื้อสิ่งที่ท็อปที่สุดเสมอเพราะว่ามันอยู่กับผมบางทีเป็น10 ปีแล้วถึงจะเปลี่ยนทีหนึ่งซึ่งมันก็ถือว่าคุ้มมากๆดีกว่าการที่ผมซื้อครึ่งกลางแล้วก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีกแล้วอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่เสียตังค์อันที่1อันที่2ก็คือApple Watch นะครับเพราะว่าไอ้รุ่นก่อนของผมมันคือรุ่นที่4และไอ้ตัว หน้าจอมันอะหลุดออกมาทั้งอันเลยซึ่งผมก็เอากาวไปแปะมันไว้แล้วก็มันกันน้ำไม่ค่อยได้แล้วถ่านมันก็หมดเร็วก็เลยไปซื้อมาใหม่ตัวเป็นตัวเนี้ย เป็นUltra นะครับ ก็ ปีนี้ก็ครบแค่นี้แล้วครับ2อันนี้ก็คือแพงสุดในบรรดาทั้งหมดแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเค เงินที่ผมกันไว้เพื่อที่จะใช้เล่นเนี่ย ผมจะบอกว่ากันไว้สักประมาณ 10% ของเงินที่ผมหามาได้นะครับก็เก็บไว้ 10% เก็บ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 แล้วผมจะใช้อะไรก็ได้ 10% นี้จะโยนตุ้มทิ้งไปหมดเลยก็ได้นะครับ แต่เงินที่เหลือผมจะต้องเก็บนะครับเงิน 10% นี้คือผมกันไว้หมดแล้วและที่สำคัญคือไอ้ของที่ผมซื้อเนี่ย ยังไม่ถึง 10% ของเงินก็ทำให้ผมมีเงินเหลือแต่ว่ารู้สึกว่าพอละผมก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมของปีนี้ละแล้วก็ไอ้ที่เหลือเนี่ยไปทบไปปีถัดไปผมก็จะมีเงินมากขึ้นนะฮะ งั้นเดี๋ยวปีถัดไปผมก็ค่อยดูอีกทีว่าจะซื้ออะไรเพราะว่าเสื้อผ้าก็คงไม่ซื้อแล้วเพราะว่ามีเต็มตู้หมดแล้วนะครับ อาจจะมีกางเกงบ้างบางทีถุงเท้าที่มันเสียไปแล้วอันนี้ต้องซื้อนะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีเรารู้แล้วไม่ต้องซื้อนะครับ ถ้าซื้อก็อาจจะมี iPhone 15 ที่ออกมา อันนี้กะว่าจะซื้อเพราะว่าเครื่องปัจจุบันถ่านมันก็เริ่มเสื่อมแล้วเราก็ขี้เกียจให้ไปเปลี่ยนถ่านแล้วเดี๋ยวเริ่มใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็คงซื้อเครื่องแบบดีๆไปเลยท็อปรุ่นท็อปไปเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเป็นการเสียตังค์อีกครั้งหนึ่งนะแต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมีเสียเงินอะไรเพิ่มนะฮะ นี่ก็เหมือนกับเป็นอัปเดตว่าผมทำอะไรมาบ้างในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็ ประมาณนี้แหละครับนะฮะ อื่นๆ กลับมาที่นี่โอ้มีเรื่องเสียตังค์อย่างหนึ่งก็คือเอารถไปซ่อมนะครับ รถผมนี่ก็มันก็ค่อนข้างเก่าแล้วเหมือนกัน ก็ใช้มาตั้งแต่ปี 2014 ก็จะ 10 ปีแล้วเริ่มซ่อมบ่อยขึ้นแล้ว ยังไม่อยากจะเปลี่ยนรถ ผมเป็นคนที่มีความผูกพันกับรถนะครับ ถ้าเราซื้อมาคันหนึ่งแล้วเนี่ยเราใช้แล้วเรา ก็ชอบมันนะยังอยู่กับมัน ผมไม่รู้สึกว่าเราต่อให้เรามีเงินแล้วเราไปอยากไปซื้อรถคันใหม่เราซื้อได้เนี่ย มันยังไม่อยากซื้อมันรู้สึกว่าผูกพันกับรถคันนี้นะครับ ก็เลยอยากจะใช้ต่อไปก่อน แต่ถ้าสุดท้ายแล้วซ่อมบ่อยมากขึ้นจริงๆ เสียตังค์ทุกเดือนไอ้อย่างนี้ก็คงจะจำเป็นจะต้องขาย <laughs> นะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังนะครับ ผมจะใช้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันต้องซ่อมบ่อยขนาดนั้นถึงจะว่ากันอีกทีนะครับ เงินที่ซ่อมนี่ก็เอาไปบวกใน 10%ที่ผมใช้เล่นก็ได้นี่คือก็ยังไม่ถึง 10%อยู่ดีนะต่อให้เราทำอะไรเต็มที่ก็ยังไม่ถึง 10%ไอ้ 10%ที่ผมมีเนี่ย มันหมายความว่าบางทีมันทบมาจากปีที่แล้วด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ใช้ไม่เคยใช้ถึงทักทีเลยนะทบไปทบมามันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับบางทีก็เอาไปเก็บไปทำอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเงิน 10%เนี่ยของผมจะสามารถใช้ได้โดยที่ไม่มีความเสียดายแต่อย่างใดไม่มีความเสียใจแล้วก็ไม่มีความเสียดายจะโยนทิ้งก็ไม่เสียดายเพราะว่าเงิน 90%ผมเอาไปทำอย่างอื่นหมดแล้วเก็บ 50%แล้วบางส่วนก็เอาไว้ลงทุนเอาไว้ค่าบ้านค่ากินอะไรเงี้ยเต็มไปหมดไอ้ 10%คือเงินที่แบบ มันไม่ต้องใช้อ่ะแต่เอาไปทำอะไรก็ได้นะผมก็จะเหลือนะครับ แล้วก็ปีนี้ไม่ใช้ก็เอาไปทบปีหน้าก็ยิ่งทำให้มีเยอะขึ้นกว่าเดิมนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำนะ โอเควันนี้ก็ไร้สาระมากนะก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่แต่ว่ามาบ่นให้ฟังเล่นแล้วก็มาอัปเดตให้ฟังว่าผมกลับมาอเมริกามีอะไร ที่ทำบ้างนะครับอ่ะวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ